ครูวีระวงศ์บรรหาร ซึ่งเมตตา องค์ ปู่นะ
วัดบุ่งขี้เหล็กอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี มีขนาดใหญ่มาก พุ่งตรง พุ่งตรงบริเวณหน้า และปรากฏเป็นงูขาวแผ่เสียง ได้ติดขัดหลายประการ ย่ามากับปู่ ขอให้ย่าอยู่กับปู่ด้วยนะ จึงได้เป็นที่มา
คนเรียก
วตาธัมโม ปัญจศีลานิยาจามา ทุ
เปิดไฟ เอฟเฟกต์จะได้โยมไม่ตกใจเด้อบางทีว่าคือไฟใหม่อะไรอย่างเงี้ย มีเอฟเฟกต์บรรยากาศเหมือนกับอยู่ในมหาสมุทร ตอนนี้เหมือนกับว่าเราเข้าไปมหาสมุทร โยมเดินเข้าไปจะเห็นว่าพื้นทางเดินเนี่ยเหมือนกับอยู่ในมหาสมุทรจะเป็นก้อนหิน